ครับ ตอนนี้ก็ งัวแม่ลูกสองนะครับเนาะ ก็ใจ ง่ายคัก นี่ครับตัวก็ อยู่ในมือหมอผู้เชี่ยวชาญแล้ว หมอจาก หน่วยงานฟาร์มไก่นะครับนะ โอ้คืออะไรอ่ะ ไปปะ อู้บอกไงเลยว่ะ อู้ยังแก๊กแก๊กแก๊กวะ นี่แหละครับ โอ้ลูกสองก็ตื่นแห้งหรอวะ มีคาถาวะเนี่ย
นี่เราก็ยังปล่อยดูสิ
วางเลยนะสิ
ที่ว่าอย่างไร โอ้สูงผักแขนน้อยๆข้างในนี่ก็เลย
ดึงวะ
ดึงเข้าตบตบอยู่นี่ น่ะ วิ่งดีแท้
ก็เห็นชัดดีไหมเอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีหัวแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ย
โอ้บักห่านี่ก็ดึงขนาดว่า
อีหนาว่าดี
ลูกมันดิ้นโพดได้ข่อยว่าอยู่ ดิ้นโพด ดึงเฮาตบตบ
มึงจะไปย่านมึงใส่นี่ มึงสิยกกูอีกโดนอยู่มึงสิไปย่านเหียงเฮ้ยสิจับไม้ขาหนึ่ง
ลูกมันดึงยังวะกูนะ
ขาใหญ่เด้เนาะใหญ่ปะ
ลูกมันดิ้นคักแต่ว่ามันอันนั้น
เอาขอแรกกันก็ได้
เอาตะขอแรกนะ
เนาะ โอ้จึกจึกเลยเว้ย
มันดิ้นยังวะ
เจ็บเจ็บนิ้วเลย
แต่ว่าดิ้นคักโพด
ขาแรกขาแรกได้แล้ว
กูนะมันดึงเข้า
มันหวนมาปะไร เฮ้ยไม่ได้บังเช็คหัวเลยเฮาอะ มาวะ โอ้เลิกมันประมาณได้เนี่ยไปนั่น
นี่เด้อ
มาวะ
นี่หัวอยู่นี่
โอ้ปากนะวะ
เออปากมา เอาอันนั้นมาใส่เลย
เอา แกตักตีนกินเหรียญก่อน
หัวบักไงหนึ่งที่ออกเลยบอก หัวไง
เอามันคือบ่ขึ้น แบบหนึ่งแบบหนึ่ง อันนี้มันคือบ่ขึ้นมาโอ้นี่ เอาไปเดี๋ยวเด้อ เอาไปครับโอ้ครับ ตอนนี้ก็ งัวแม่ลูกสองนะครับเนาะ ก็ใจ ง่ายคัก นี่ครับตัวก็ อยู่ในมือหมอผู้เชี่ยวชาญแล้ว หมอจาก หน่วยงานฟาร์มไก่นะครับนะ โอ้คืออะไรเนาะ ไปปะ อู้บักไงเลยว่ะ อู้ยังแก๊กแก๊กแก๊กวะ นี่แหละครับเราจะเป็นหัวหน้าต่อไป อู้ห้องละแม่ ต้องให้เราสัมผัสเอง
ตายที่สุดก่อนบักตัวใหญ่
โอ้ยบ่ใหญ่ดอก
เห็นบ่
บ่ใหญ่
เปิดหมวกที่ลูก
บ่ใหญ่บ่ใหญ่เดี๋ยวปอกข้าวหนึ่งไอ้เดี๋ยวปล่อยให้น้ำคำมันลง น้ำไหลล่ะ โอ้ใหญ่อยู่ดอกว่ะ มันโอ้หัวหน่อยเนาะ มันเป็นตัวแม่ซะบ่ผมว่า โอเคอู้ยาวยาว ผูก็แม่เอา ผูอีหลีอ่อนร่อน ออกมา ที่หนาบ่ดี ออกไปบ่ล่ะ ไอ้แค่เชือก ที่หนาบ่ดี ก็เลยลูก สองเรายังสิมาแลน
โอ้ใหญ่อยู่ยาวสูง
ปัน ว่าสาวน่ะ ตัวนี้ก็เลี้ยลูกดีเนาะ ตัวนี้เลี้ยลูกดีอยู่ ถึงว่าลูกสองแต่ว่า ลูกสองอะไรเขาซอง
ออกมาตัวสูงอยู่ดอกเนาะ
สมบูรณ์ไง
พ่ออยากเรียนหนุนมึนคักว่าหน่อยตัวนี้